ตีโดนใครบ้างไหมอีดอกเมื่อกี้
ใครอะนะมึงอะนะโดน
มึงอ่ะ
กูเห็น
กูว่าโดนแต่มึงอ่ะ
โดนโดน โดนโดนตัวเดียว มันไม่ค่อยมีคนสลิงอะพอมัน ulti ปุ๊บมันก็วิ่งออกหมดเลยอะ
อีฝั่งนั้นก็พอกันแหละ ได้ดูได้มีใครลงเปล่า
เอา เอา
มี
เยอะ
อยู่ตีนะ
เยอะ
นี่กูให้เป็นนี่ถ้ามึงจะอันติมึงบอกก่อนด้วยนะไอ้เหี้ยกูจะได้ปักไว้ก่อนไอ้เหี้ย
บ้านหลังนี้เปล่าวะ
เข้ากลางเข้ากลาง
เหี้ยอะไรเนี่ยมีแต่อุตีกัน
จบ
อะเริ่มเลย
พร้อมแล้วเหมือนกัน ถึงมันจะฟาก็เหอะ
ม่วงละ
อย่างนี้
ฟาไปแล้วมันวิ่งไปไหนกันนะ แดกแต่สาลี่ตอนไหนนี่แล้วเนี่ย
บวมละตัวแม่ไวเปอร์กอดทองเลยนะจะมาไม่ได้
อืม
เดี๋ยวกูล่อให้ โอเคว่าตามนี้แผนเดิม
โอเค
มันมีคนเข้าไปแล้วเราต้องเข้าเลยอ่ะมึงเพราะว่าไม่งั้นมันจะได้ฟรีเข้าเลยเข้าเลย
เข้าไหมเข้าก็เข้า
ตัวอะไรอ่ะดูให้หน่อยดิมาตาลีปะ จื้อปิงอะไรอ่ะจื้อปิงแล้วก็อะไรอ่ะ จื้อปิงไวเปอร์มีไวเปอร์เหมือนกัน
อ้าว
เอาสลับทีไปเลย
กูเอาอันติมาผิดกูเอาอันติมาผิด
สลับทีไปเลย
เออกูเอาอันติมาผิด
เฮี้ยมาก มึงมันเกตสปอนมาแอดมี่ก่อนกูนะ
วันตีไปแล้วเหมือนกัน
ช่วยไปช่วยมอนอยู่ มอน มอนสองตัว
มันหลบทันอ่ะคนหนึ่ง
มันมีแค่สองคนเอง อ๋อมีดีว่าอีกคนนึง
ไม่มันอยู่ข้างบนหัว โอ๊ยมัน
โอ้ยมอร์ซิเดสไอ้เหี้ย
ขึ้น หุ่นอยู่ข้างบน
โอ้
รูนเวอร์เนาะ แม่งลุมยิงกูแบบ
โอ้ โอ้ไม่ได้ลงเลย อันติไม่โดนไหนดอก กูงงเลยกี่ปลายทำอะไรเมื่อกี้
เมอร์ซิเดสหน่อย
จบ เกาอีตีเนี่ยแหละเดี๋ยวออกไปเจอก็เอามันนั่นแหละ
เอาลูนกับ
นี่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 อีวับอีวับ
มึงฆ่ามึงก็กินไปนะเลือดอ่ะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยจะตายแล้ว
อ๋อมีคนมาอีก มันฟินิกซ์นี่
ใช่
ตาย
กินยัง
กินแล้วกินแล้ว
เออ
เอ้าตายเลยเหรอ
ไป ใช่ตายเลยไปไปมากินไปมากินไวเปอร์หนิงตายแล้ว
อ๋อนี่ว่ะ
ทำเคียอะไรเพื่อนกู
อ๋อตรงกูมีตัวตายนี่ว่ะกูลืมกิน
บอกได้บอกได้ ไปเจ้าปิงหน่อยเจ้าปิงมันให้ค่าแล้วเนี่ยเอาเลยเอาเลยกินเลยกินเลย มันให้ค่าแล้วเนี่ยอีเนี่ย กินให้หมดกินให้หมด
มึงกินดิ
เงินด้วยอีดอก
กินแล้วกินแล้ว
ไปชมขึ้นมา
มอนไปเอากอดทองไปไปเอากอดทองสักคนหนึ่งสักคนหนึ่ง
อีมัน
โอ้กูโดนอ่ะ
อะไรอะไรอะไร ตาย
ตายหนึ่ง
มอนตายหนึ่ง มอนไฟไม้ไม้ออนแอนมี่ จิกให้หน่อยจิกวิกให้หน่อยมอนจิกวิกให้หน่อยเอาเลย จิกวิกให้หน่อย โอ้ยไม่ทันว่ะ
เติมก่อน
เจ้าปิงมอนลด เอฟให้ ลดมอนลด
อ๋อมันมีลุนหมอไอ้เนี่ย
มอนลด มอนลด ไปไหนล่ะ
เดี๋ยวก็โดน
นี่อยู่นี่
ลด
มา
นี่ไง
ได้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  จะตายแล้วยักษ์จะตาย
กูมาไล่ซื้อปีกันอยู่นะ
โอ๊ย โอ๊ยได้ได้ได้เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกหนีก่อนหนีก่อน มึงมันเอากระบองกูไปอ่ะ เลอะโอ๊ย มันไปเลิศ
มาข้างหลังเราบ้าตัวหนึ่ง
ไอ้สัตว์เอาผิดไปเหี้ย
ตาย เอาวาร์ปก่อนได้ปะ
กูนี่ยักษ์อยู่นะ
ไปวาร์ปจะตาย
นี่ไงกูตอบคอมโบ
ตายเอาเลย
มันยักษ์
ลงปะ
กูหลบอยู่กูหลบอยู่พยายามไปกด F ให้หน่อยเอ้ยออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย ออกไปเลยปา F ใส่ตัวเองอ่ะปา F ใส่ตัวเองอ่ะมันจะกันได้ F มึงอ่ะ
แป๊บนึงนะ เติมก่อน
เนี่ยมันปามันจะจับมึงไม่ได้แต่ระวังมันเดินทะลุข้างหลัง มันจะเอากูออกมันจะเอากูออกวง ยังไง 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 ยังไงจบยัง มานี่ อะไร โอ๊ยมอนช่วยด้วย อะไรดอกทอง
อ๋อในที่สุดฉันก็ที่หนึ่ง
อย่ามาเก่ง หวัดดีหวัดดีจ้าหนูหลักแม่
เดี๋ยว ไม่ตกใจเยี่ยมาก
เออเพราะชื่อเนี้ย เจอกูหน่อย
อันติพอผิด
แล้วอันติมาผิดด้วยนะอีเหี้ย
กูไม่ใช้เลยเหี้ย
อีมอนไปฆ่าใครได้วะ มันหายไปคนนึงเพราะอีมอนน่ะ
อีที่มันโดนอันตีกูไง
อย่ามาเก่งค่ะอีตี้ในวงฟีนิกซ์อ่ะ
อันตีนี่ออกไปยังว่ายังโดนอยู่ดีใช่ไหมจนกว่ามันจะมาตี
ใช่ใช่จนกว่ามันจะมาทำให้เสร็จ อย่ามาเจออย่ามาเก่งค่ะเจอพวกกูหน่อยจบ หลายรอบละอีตี้นะ ยักษ์หลายรอบละ